สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน Hello everyone กลับมาพบกับรายวิชาภาษาอังกฤษในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองกันอีกครั้งค่ะ นักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันไหมคะ ได้อ่านหนังสือทำการบ้านทบทวนบทเรียนกันบ้างไหมคะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่ครูนำมาให้นักเรียนได้เรียนเพิ่มเติมกันนะคะ นอกเหนือจากเนื้อหาในหนังสือเรียนนะคะ แต่ก็ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันนะคะ เป็นเรื่องของเลขจำนวนนับนะคะ จำนวนเต็มหลักสิบค่ะ เช่น สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ นะคะ ตัวเลขในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า numbers numbers เนื้อหาที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันใน unit ที่หนึ่งนะคะ หรือว่าหน่วยที่หนึ่งค่ะ ชื่อของหน่วยที่หนึ่งก็คือ back to school back to school ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหาใหม่ๆกันนั้น เรามาทบทวนคำศัพท์จากคลิปที่แล้วกันนะคะ เป็นเรื่องของ numbers เหมือนกันนะคะ number eleven to twenty เดี๋ยวครูจะเปิดคลิปให้นักเรียนฟังนะคะ ให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ตามในคลิปนะ
Students' Book, Unit one, Lesson two. Exercise one. Listen and point.
Eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty.
นักเรียนได้อ่านคำศัพท์ตามในคลิปไหมคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนคำศัพท์หรือว่าเนื้อหาที่เราเรียนไปแล้วนะคะ เพราะว่าคำศัพท์หรือว่าเนื้อหาเหล่านี้เราจะได้ใช้ในบทเรียนต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ครูมีเนื้อหาเพิ่มเติมนอกเหนือจากในหนังสือมาให้นักเรียนได้เรียนกันนะ เป็นเนื้อหาของเรื่องของตัวเลขจำนวนนับนะคะ เลขจำนวนนับแบบจำนวนเต็มนะคะ ไม่มีเศษนะ เพื่อเป็นพื้นฐานในบทเรียนต่อๆไปค่ะเรามาเริ่มที่เลขสิบกันนะคะ สิบในภาษาอังกฤษ คือคำว่าอะไรคะนักเรียน หรือว่าอ่านว่าอะไรคะ อ่านตามครูค่ะ ten ten ต่อไปค่ะ ยี่สิบค่ะ ยี่สิบในภาษาอังกฤษก็คือ twenty twenty เป็นเลขแบบจำนวนเต็มนะคะ ยังไม่มีเศษใช่ไหมคะ ถ้า ยี่สิบเอ็ด นักเรียนก็นำคำว่า twenty บวกด้วยจำนวนนับเลขหนึ่งนะคะ เช่น ยี่สิบเอ็ด ก็คือ twenty-one ยี่สิบสอง twenty-two ยี่สิบสาม twenty-three ต่อไปค่ะ สามสิบ นะคะ สามสิบ ในภาษาอังกฤษนักเรียนอ่านตามครูนะ thirty thirty ต่อไป สี่สิบ ค่ะ สี่สิบ ในภาษาอังกฤษก็คือ forty forty ห้าสิบ นะคะ ห้าสิบ ห้าสิบ ในภาษาอังกฤษเราอ่านว่า fifty fifty ต่อไปค่ะ หกสิบ นะคะ หกสิบ ก็คือ อ่านตามครูนะคะเด็กๆ sixty sixty ถ้า หกสิบเอ็ด อ่านว่าอะไรคะนักเรียน ก็นำคำว่า หกสิบ กับบวกด้วย หนึ่ง นะคะ เช่น sixty-one sixty-two sixty-three นะคะ ต่อไปค่ะ เจ็ดสิบ นะคะ เจ็ดสิบ ก็คือ seventy seventy แปดสิบ นะคะเด็กๆ แปดสิบ ในภาษาอังกฤษก็คือ eighty eighty ต่อไปค่ะ เก้าสิบ นะคะ เก้าสิบ อ่านตามครูค่ะ ninety ninety เก้าสิบเอ็ด ละคะ ก็นำ เก้าสิบ บวกกับ หนึ่ง นะคะ เช่น ninety-one ninety-two ninety-three นะคะ เราอ่านแบบนี้กันนะ ต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะ หนึ่งร้อย ในภาษาอังกฤษ อ่านตามครูค่ะ one hundred one hundred หลังจากที่นักเรียนได้เรียนคำศัพท์ใหม่ๆเกี่ยวกับตัวเลขจำนวนนับแบบจำนวนเต็มนะคะ เพื่อนำไปปรับใช้นะคะ ในบทเรียนต่อๆไปค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆครูไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะคะ ย้ำกันอีกครั้งค่ะ วันนี้ครูไม่มีการบ้านให้นักเรียนได้ทำกันนะคะ ครูขอแค่อย่างเดียวค่ะ ที่ให้นักเรียนทำก็คือ ทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนกันไปในวันนี้นะคะ อ่านซ้ำๆหลายๆครั้งนะคะ เด็กๆ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ทำการบ้านนะคะ ในบทเรียนที่เราเรียนกันมาผ่านกันมาแล้วนะคะ ก็กลับไปทำและนำส่งครูด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนจะหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอค่ะ และที่สำคัญอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย